เอาค่ะสวัสดีจ้า ญิ๋งM ลูกฅนสวนค่ะสวนตาย้อจ้า พี่น้องมื้อนี้เอ็มสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยฉาบค่ะกล้วยฉาบสูตรสวนตาย้อค่ะสูตรของสวนเฮาเองเลยค่ะกล้วยฉาบที่บางซึ่งเฮาเคยเฮ็ดขายในชุมชนค่ะ
พอแล้ว
จ้าแต่ว่าช่วงนี้เฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเพื่อที่จะไปเฮ็ดบุญ กฐินซอยเพิ่นค่ะเฮาก็เลยสิมาเอามาโม้บุญซอยค่ะก็เลยต้องมาแกะกล้วย <laughs> มื้อนี้สมาชิกหลายหลายค่ะทางพุ่นก็เตรียมบั้งข้าวหลามค่ะทางพี่ก็เตรียมกล้วยค่ะแต่ว่าทางพุ่นเตรียมเมื่อขายค่ะบ่ได้เอาไปเฮ็ดบุญนำหมู่ดอกทางนั้นน่ะ <laughs> เขาเจ้าเอาแต่เงิน <laughs> เขาเจ้าสิเอาเมื่อขายทางอุบลทางพุ่นมันบ่มีบั้งข้าวหลามผู้คือทางเฮาเด้จ้ะพี่น้องก็มายามหลายอยู่มื้อนี้ค่ะพี่น้องหลายเป็นอังๆอยู่เด้อจ้ะ กล้วยอันนี้เฮาเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยอีอองบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะเห็นบ่เอามาก็สิมาแกะกาบปอกเปลือกแช่น้ำแบบนี้จ้ะเฮาบ่ได้ฝานเอาเด้ค่ะเพราะว่าฝานหาลางเที่ยมันก็ไปเข้าเนื้อเข้าหยังมันจังซี้นะเฮาก็เลยกรีดขางมันจ้ะกรีดขางแล้วเฮาก็แกะง่ายๆเลยค่ะนี่ยิ่งได้กล้วยแก่จัดเท่าใดแฮ่งดีเพราะว่าเวลาเฮาทอดนี่มันสิเหลืองค่ะจ้ะ นี่ล่ะค่ะเฮาก็สิแกะกันแบบนี้ล่ะค่ะมันแกะง่ายค่ะทุกคนแกะง่ายง่ายจ้ะนี่แบบนี้ล่ะค่ะ แกะแล้วเฮาก็แช่น้ำไว้เบิ่งค่ะความบางอีแม่เพิ่นลองใบกบแล้วให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะนี่คือความบางของกล้วยเฮา บางดีบ่บางคักบ่ค่ะ นี่คือการันตีความบางอีหลีค่ะกล้วยในเฮานี่บ่คือไผค่ะ
มันจะเป็นกล้วยแก้ว
จ้านี่มันสิเป็นไสๆเวลาทอดออกมาเนี่ยเรื่องเดี๋ยวเพื่อนๆสิได้เห็นทุกคนสิได้เห็นค่ะมื้อนี้สิได้ซิมพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ ผู้ใดอยากอะ หลอดมาเด้อค่ะเด้อมูดมาน้ำกล่องนี่ก็ได้มากินน้ำกันมื้อนี้นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ไอ้แม่เพิ่นลองกบไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิได้เห็นวิธีการเฮ็ดแบบละเอียดเลยค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็ลอกเอาเด้อค่ะ นี่ล่ะเฮาสิลอก เดี๋ยวเฮาสิแกะกล้วยเรียบร้อยกล้วยมื้อนี้ได้ประมาณ5เครือค่ะกล้วยอยู่สวนเฮานี่ล่ะช่วงนี้เป็นบุญหลายค่ะทุกคนแต่จริงๆสิได้กล้วยหลายอยู่กล้วยเต็มสวนอยู่แต่ว่ามันหั้นเป็นบุญบัดทีนี้ก็เลยได้เอาไปซอยเขาเจ้าแหน่จั่งซี้นะจ้ะช่วงนี้กล้วยก็เลยอยากบ่หลายปานใดค่ะ เดี๋ยวเฮามาซอยกันปอกกล้วยนะจ้า คน นี่ค่ะ พอดีพอดีเลย เราปอกได้บางส่วนเราก็สิเตรียมตัวเอาไปลงกระทะทอดได้เลยจ้ะทุกคน ตอนนี้อีแม่เราก็ตั้งกระทะน้ำกำลังสิเดือดแล้วเด้อจ้า กระทะเดือดแล้ว ทุกคนนี่คือกล้วยที่เราเตรียมสิใส่ลงจ้า
โอ้โฮเฮ็ดจั่งซี้
นี่ล่ะแม่เราก็สิใส่กล้วยลงแบบนี้ล่ะ เราสิใส่รอบละประมาณหวีหนึ่งนี่ล่ะจ้า แม่เราก็สิใส่สดๆแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะเราสิสาดลงไปเลยนี่ล่ะ
ตอนเราจั่งซุบแป้งคือซุบปอกสิบ่ได้ซุบแป้ง
บ่ บ่
บ่เดี๋ยว
อันนี้กล้วยฉาบบ่แม่นกล้วยทอดอันนั้นเดะ เออ อันนี้เราทอดกล้วยแก้วแหมเราทอดเฮ็ดเขาเอิ้นกล้วยฉาบ
ผ่าเอาซะก่อนค่ะ
จ้ะอันนี้กล้วยเราเริ่มแล้วเด้อค่ะนี่ฟังเสียงโลด ฟังเสียงดังเสีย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 งนี่คือกล้วยเริ่มแห้งแล้ว
ชมพู เวลาเอาขึ้นมันสิใส ขึ้นจากน้ำมัน
ให้สังเกตสีมันจ้ะทางเรานี่สิสังเกตสีมันออกสีออกชมพูจักหน่อยนี่เราก็สิ เตรียมเอาขึ้นเลยค่ะเพราะว่าข้างนอกมันก็จะไปร้อนต่อค่ะถ้าเราท่าให้มันเหลืองจั่งตักขึ้นนี่
ใหม่
เพื่อมันไปอยู่ข้างนอกมันจะไหม้เพราะว่ากล้วยเรามันแบบบางค่ะ ของเรามันเป็นแบบกล้วยแก้วอยู่แล้วนี่ ให้มันสีเข้มกว่านี้จักหน่อยจ้า
มันคือเงือบงาบเงือบงาบอยู่
สีกล้วยเริ่มเปลี่ยนแล้วจ้าเป็นสีชมพูแล้วออกสีชมพูนวลๆแล้ว จ้า อันนี้เป็นสูตรของไทเราเองเด้อจ้าทุกคนจ้า สูตรเราที่เรามาปรับมาเปลี่ยนเอาสมัยแต่กี้เราฝานกล้วยนี่ใช้มีดสองคมนี่หนาหนาจ้าทอดมาแล้วก็ หนาเลิ่นเตินอยู่เวลากินก็เจ็บปากเจ็บหยังอันนี้เราก็มาค่อยพัฒนาประยุกต์เอาจ้ะ กลายเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะเลยค่ะ เห็นบ่จ้าทุกคนมันเริ่มออกสีชมพูแล้วสีชมพู จ้ะ จักหน่อยก็ได้ที่แล้ว กล้วยฝาดแรกนี่สิทอดโดนแหน่จักหน่อยเด้อค่ะน้ำมันมันบ่ทันได้อันนั้นปานใด มันสิใช้เวลาจักหน่อยกล้วยฝาดแรกนี่ ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วทุกคนนี่เบิ่งโลดค่ะได้แล้ว เราสิบ่ได้เอาเหลืองจนนั่นเด้อค่ะแต่ว่ามันสิมาเหลืองทองข้างนอกเบิ่งโลดค่ะฟังจากเสียงโลดจ้า แม่เคาะออกแหน่นำอันนั้นมันนั่นแล้วเด้ โอ้ ถุงสิปลิวเด้อบ่ได้ไปเอาถุง เบิ่งค่ะทุกคนนี่คือสีกล้วยของเราค่ะ ฟังจากเสียงเลยจ้ะ ฟังจากเสียงการันตีความบาง ให้เย็นก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิเพื่อนๆได้เบิ่งกัน แบบสดๆเบิ่งค่ะ ความบางของกล้วยค่ะ บางนี่ค่ะ อันนี้เราสิถามันเสร็จประมาณ5 นาทีค่ะ ถามันเสร็จน้ำมันค่ะ แล้วกล้วยเรามันสิออกสีเหลืองจักหน่อยเลยค่ะ มันสิออกเหลืองนี่ค่ะ ความบางของเธอค่ะ เขาเอิ้นว่ากล้วยแก้วนี่ค่ะ แฮ่งกินแฮ่งมัน กินแบบหยุดบ่ได้เลยจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคนมากินกล้วยฉาบกล้วยแก้วนำกันค่ะ สวนตาย้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิเป็นบุญเป็นงานไปเฮ็ดทานเฮ็ดบุญนำเพิ่น เฮาก็นี่ล่ะค่ะ อีแม่เพิ่นก็สิเอาลงเป็นเตาที่สองค่ะ นี่เห็นบ่ นี่คือน้ำมันคือเดือดเต็มที่แล้วค่ะ มันสิประมาณนี้ล่ะ รอบแรกนี่น้ำมันบางเทื่อเฮาคิดว่ามันร้อนแล้ว แต่ว่ามันร้อนอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ถึงขั้นว่าสุดๆ แต่นี่รอบนี้คือน้ำมันมันเต็มที่แล้ว ความเร็วต้องได้ค่ะ แม่เลาสิเฮ็ดแบบเร็ว เร็วบ่พอมือต้องเบาด้วย เพราะว่าหยัง ถ้าซั้น ถ้าเกิดว่าช้ากล้วยเฮาสิไหม้ก่อน เพื่อโตใหม่สิลง โตเก่าข้างล่างก็สิไหม้ค่ะ ความเสมอของมืออีกต่างหาก เพราะว่าซั้นกล้วยก็สิหนาบางต่างกันจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้ของเลาได้ขนาดดีค่ะ กล้วยอันนี้เราเฮ็ดกันมาน่าจะประมาณ5 ปีแล้วค่ะ ที่เราเฮ็ดกันมาอยู่แบบนี้ค่ะ ยามมีบุญมีงานเราก็มาเฮ็ดค่ะ แต่ก่อนเราก็เฮ็ดขายในชุมชนค่ะ แต่ช่วงตั้งแต่โควิดมาเราก็บ่ได้เฮ็ดอีก เพราะว่ามันโรคมันหลายค่ะ เราก็เลยต้องพักครัวเราไปซะก่อนค่ะ แต่ช่วงนี้มีบุญมีงานมาแล้ว เริ่มเฮ็ดได้แล้ว เราก็จะมาเริ่มเฮ็ดนะคะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าเกิดได้เห็นบ่ ถ้าน้ำมันมันได้ที่นะ เราสิกลับเลยหลังจากที่ นี่เห็นบ่ กล้วยมันสิกามเร็วๆจ้ะทุกคน เห็นบ่ กล้วยมันสิกามฟูเร็วมากเลย เพราะว่าน้ำมันมันได้ที่แล้วค่ะ ความแรงของไฟต้องเสมอค่ะ นี่ค่ะ พลิกรอบที่สองนี่เห็นบ่ กล้วยแบบใสแล้วค่ะ พอออกนะเด้อแม่อยู่นะ ในกระจอง พลิกสองเทื่อนี่คือกล้วยเริ่มสุกเริ่มแห้งแล้วค่ะ กล้วยเริ่มใสแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนมาเบิ่งอันนี้ต่อ เบิ่งเลยค่ะ นี่คือเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้ว เฮาสิเอาสีประมาณนี้จ้ะทุกคน เบิ่งในครัวอาจสิเบิ่งเหลือง นี่ค่ะ เฮาจะเอาสีประมาณนี้ล่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิให้ทุกคน ชึบ
ยกตะกร้าขึ้นเลย
บ่ สิกินให้เบิ่ง ความบาง บางคักบางแน่ แซ่บ ก็คือกาก อ๋อกำลังอยากมาชิมเนาะ มันมาก
โอ้แบบงามเลยป่ะ
โอ้ยเป็นคือแบบงามแต่โอ้ยอีเมียแล้วเฮ็ดแบบงามๆเด้อค่ะเด้อนี่
งามเด้อค่ะเด้อ
นี่กล้วยกล้วยกล้วยนี่กำลังปอกเฮ็ด
ถ้ามันกับกล้วยคือกันบ่อันนี้ก็กล้วยกล้วยกล้วย
เลย
<laughs> กำลังสวยนี่
เนี่ยค่ะ
เนาะ
นี่รส original
กินแบบบ่ปรุงบ่ใส่น้ำตาลนี่ย่างแซ่บค่ะ บ่อมน้ำมันพร้อมอันนี้คือการันตีนี่
แซ่บเด้อค่ะนี่กล้วยกล้วยฉาบนี่กล้วยฉาบเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย
ทำกล้วยแก้วเลย ฮ้อน แบบ แซ่บคัก ค่ะ
แม่แล้วมือเบาดีเนาะ
ที่เอา
มือแม่แล้วเหรอ
เฮายังเฮ็ดบ่เป็น กูใส่ลงหน่วยหนึ่งหันชั่วหน่วยสองลงใหม่กระทะ
กินแบบบ่ต้องใส่น้ำตาลสำหรับคนบ่มักหวานโอเคเลยค่ะเฮ็ดรส original ใส่เกลือจักหน่อยนี่เข้ากันปานหยังค่ะ แล้วก็ที่สำคัญบ่อมน้ำมันเก็บไว้โดน3 เดือนก็ยังเก็บไว้ได้ค่ะ บางครับ กรอบ ถึงไม่ทั้งแคบ ค่ะใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันบ่เกิน5 นาทีค่ะ เห็นบ่ ความเดือดของมัน
กล้วยเฮามันบ่อมน้ำมัน
เขาทอดแบบนี้กล้วยเฮานึง กล้วยเฮาบ่อมน้ำมันค่ะบ่ต้องห่วง ใสบ่ พี่น้องว่าใสบ่ใสหัวไป <laughs> เอาว่าใสดีบ่ ความงามนะ เอาล่ะค่ะ สวนตาย้อเขามีของดีหลายอย่างเด้อทุกคนจ้าผู้ใดมาเยี่ยมมาเยียนกะ ได้กินแน่นอนค่ะผู้ใดอยากกินสดๆร้อนๆอยากกินใหม่ๆ เอ็มกะ เชิญพี่น้องเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนกายไปแวะมาให้มาเยี่ยมเยียนสวนตาย้อของเฮาก็ได้ค่ะจ้า ยินดีต้อนรับเสมอนั่นล่ะจ้ามาเฮาสิเฮ็ดให้เพื่อนๆได้กินแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ บ่มีหม่องใดค่ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะสวนตาย้อจังหวัดอุดรธานีเด้อ นี่ค่ะ ผู้ใดมาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคือเฮ็ดกล้วยได้ดีแท้มือเบาค่ะบ่อมน้ำมันค่ะ จ้ะ เวลาเฮาไปคลุกนี่อีกขั้นตอนหนึ่งนี่คลุกน้ำตาลคลุกรสนั่นรสนี่นี่แฮ่งต้องระวังเพราะว่ากล้วยมันสิมุนแต่ว่าเฮาสามารถเฮ็ดได้โดยที่กล้วยเฮาบ่มุนค่ะ จ้ะนี่ค่ะ ความบาง กรอบครับพี่น้อง กรอบ มันกินเซาบ่เป็น กินเซาบ่เป็นเด้อ หยุดบ่ได้อะ กล้วยก็บ่แหละค่ะ เพราะว่าเราล้างน้ำแล้วเรียบร้อย ปอกแช่น้ำไว้ เขาเอิ้นว่ากบใส่กล้วยค่ะ เสร็จ นี่คือเช็ดน้ำมันแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ถุงแบบนี้เลย จริงๆ แบบนี้ยังบ่ทันได้คลุกนี่ บ่ได้ใส่เครื่องปรุงนี่ เอาสดๆ ไว้แบบนี้ เฮาฮัดยางไว้ดีๆ อากาศบ่เข้านี่ อยู่ได้เป็น 2-3 เดือนเลยเด้อค่ะ อยู่ได้แบบบ่เสียรสชาติ บ่ขึ้นรา บ่แข็ง บ่มู บ่อม บ่มืดน้ำมัน บ่เหม็นกลิ่นน้ำมัน <coughs> เพราะว่าเฮานี่ เวลาเฮาเฮ็ดนี่ น้ำมันเฮาบ่ใส่น้ำมันเก่าอยู่แล้วจ้ะ เฮาใส่น้ำมันใหม่ไปเรื่อยๆ อยู่แล้ว เพราะว่าอาหารพวกนี้เฮาสิบ่ใส่น้ำมันเก่าค่ะ รักษาคุณภาพของกล้วยเฮาไว้ได้นะคะ ภาพบ่อยากชัดปานใด นี่คือกล้วยที่เฮาทอดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า กล้วยทั้งหมดสี่เครือจ้ะ กับอีกน้อยๆ กระป๊อกกระแป๊ก ตอนนี้ได้ไปแล้วสองกระสอบบ้านใหญ่จ้ะ ทุกคนเบิ่งดู นี่ค่ะ อีแม่ลาวทอด อันนี้เฮ็ดแบบนี้ค่ะ ถ้ายังบ่คลุก เฮาสิเก็บไว้ 2 เดือน 3 เดือนก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่มีเหือนน้ำมัน แล้วก็บ่เหม็นขิวค่ะ บ่แข็งพร้อมจ้า แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดไว้นี่คือใกล้ฮอดมื้อบุญเพิ่น เฮาก็จั่งสิมาคลุกน้ำตาลนะคะเนาะ ก็สิมาคลุกน้ำตาลค่ะ คลุกรสนั่นรสนี้แล้วแต่ค่ะ แต่ว่ารอบนี้เฮาสิเฮ็ดรสหวานจ้ะ เฮาจั่งสิมาคลุกน้ำตาลเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะจ้า นี่คือกล้วยฉาบ กล้วยฉาบ กล้วยแก้วของเฮาเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้า อันนี้คือเหลือฝาดสุดท้ายที่แม่ลาวทอด นี่ก็คือเสร็จค่ะ นี่แหละค่ะ ผลงานของสวนตาย้อเฮาจ้า ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้สวนตาย้อแหน่เด้อค่ะ เอ็มลูกคนสวนจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ